นี่ไม่ใช่คดีฆาตกรรมธรรมดาแต่มันคือเครือข่ายอำนาจมืดที่ซ่อนอยู่หลังเมืองทั้งเมือง อพาร์ตเมนต์เก่าในย่านเงียบสงัดเริ่มมีกลิ่นเหม็นรุนแรงลอยออกมาติดต่อกันสามวันเพื่อนบ้านหลายคนเริ่มเอะใจบางคนพยายามเคาะประตูห้องที่กลิ่นลอยออกมาแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับประตูห้องถูกล็อกจากด้านในอย่างแน่นหนา หญิงชราที่อาศัยห้องข้างๆบอกกับเพื่อนบ้านว่า ฉันได้ยินเสียงคนเดินกลางดึกเมื่อสองสามวันก่อนแล้วก็เงียบไปเลย ความกลัวเริ่มปกคลุมทั้งชั้นทุกคนตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจ เมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงพวกเขาใช้เวลาไม่นานก็พังประตูเข้าไปทันทีภาพที่เห็นทำให้ทุกคนชะงักอยู่กับที่ห้องมืดสนิทมีเพียงกลิ่นเหม็นที่แรงจนแทบหายใจไม่ออกกลางห้องมีกระสอบสีดำวางอยู่และมีคราบของเหลวสีแดงคล้ำซึมออกมาเลยพื้นตำรวจคนหนึ่งค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ใช้มีดกรีดปากกระสอบออกช้าๆทุกคนในที่เกิดเหตุต่างกลั้นหายใจ ภายในกระสอบคือร่างไร้วิญญาณของชายวัยกลางคนใบหน้าซีดขาวเหมือนถูกทิ้งไว้มาหลายวันและเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกระเป๋าสตางค์ก็พบว่าผู้ตายคือหัวหน้านักบัญชีใหญ่ของบริษัทชื่อดังแห่งหนึ่งเมื่อยืนยันตัวตนผู้ตายได้ตำรวจเริ่มตรวจสอบห้องอย่างละเอียดทุกมุมเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นและร่องรอยของการต่อสู้โต๊ะทำงานล้มคว่ำเอกสารกระจายเต็มพื้นราวกับว่ามีใครบางคนกำลังค้นหาอะไรสำคัญตำรวจพบโทรศัพท์มือถือของผู้ตายตกอยู่ใต้เตียงหน้าจอแตกและมีข้อความล่าสุดที่ยังไม่ได้ส่งออก ข้อความนั้นเขียนเพียงว่า ฉันเจอบางอย่างในบัญชีบริษัท ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันฝากบอกภรรยาด้วยว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุ คำพูดสั้นๆนี้ทำให้บรรยากาศในห้องยิ่งเงียบสงัดทุกคนมองหน้ากันราวกับรู้ว่าเรื่องนี้ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมธรรมดา เพื่อนบ้านบางคนเล่าว่าก่อนหน้าที่กลิ่นจะลอยออกมาพวกเขาเห็นชายแปลกหน้าสองคนแต่งตัวดีเดินขึ้นมาที่ชั้นนี้ในตอนกลางคืนจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นผู้ตายอีกเลย ตำรวจจึงเริ่มตรวจสอบกล้องวงจรปิดของอาคารภาพที่เห็นทำให้หัวหน้าชุดสืบสวนขมวดคิ้วชายแปลกหน้าทั้งสองคนเดินเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ช่วงดึกและออกมาเกือบตีสามโดยถือกระเป๋าเอกสารไปด้วยหลังจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดตำรวจจึงตามไปยังบริษัทที่ผู้ตายทำงานอยู่ทันทีเมื่อไปถึงกลับพบว่าเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยดูมีท่าทีประหลาดพยายามบ่ายเบี่ยงไม่ให้ตำรวจเข้าไปด้านใน หัวหน้าชุดสืบสวนจึงแสดงหมายค้นและบุกเข้าไปที่ห้องทำงานของผู้ตายสิ่งที่พวกเขาพบคือคอมพิวเตอร์ที่ถูกลบข้อมูลเกือบทั้งหมดแต่โชคดีที่มีฮาร์ดดิสก์สำรองซ่อนอยู่ในลิ้นชักหลักเมื่อกู้ข้อมูลขึ้นมาพวกเขาพบไฟล์บัญชีจำนวนมากและมีหลักฐานการโอนเงินหลายร้อยล้านบาทไปยังบัญชีต่างประเทศในชื่อบุคคลปริศนาตำรวจเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ผู้ตายอาจค้นพบการยักยอกเงินครั้งใหญ่ในบริษัทและพยายามจะเปิดโปงจึงถูกอุ้มฆ่าเพื่อปิดปาก หัวหน้าสืบสวนมองไฟล์ในจอคอมพิวเตอร์ก่อนพูดเสียงเข้ม นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมแล้ว นี่คือการสมคบคิดครั้งใหญ่ ทันใดนั้นมีเสียงโทรศัพท์ของตำรวจนายหนึ่งดังขึ้นเมื่อเขารับสายสีหน้าก็ซีดเผือด หัวหน้า มีคนพยายามเผาอพาร์ตเมนต์ของผู้ตายเมื่อคืนนี้เพื่อทำลายหลักฐานที่เหลือ หลังจากได้รับข่าวเรื่องการเผาอพาร์ตเมนต์ตำรวจรู้ทันทีว่าคนร้ายยังคงเฝ้าติดตามทุกความเคลื่อนไหวของคดีพวกเขาวางแผนล่อจับทันทีตำรวจประกาศต่อสื่อมวลชนว่าเราพบหลักฐานสำคัญที่ไม่สามารถลบได้แล้วทั้งที่ความจริงเพิ่งเริ่มกู้ข้อมูลเพียงบางส่วนจุดประสงค์คือเพื่อบังคับให้ผู้สมรู้ร่วมคิดออกมาเคลื่อนไหว คืนนั้นตำรวจซ่อนกำลังนอกบริษัทเมื่อถึงเวลาเที่ยงคืนรถหรูคันหนึ่งแล่นมาจอดหน้าประตูมีชายสองคนลงมารีบเดินเข้าไปด้านในอย่างลับๆตำรวจจึงตามเงียบๆทันทีที่ทั้งสองเข้าไปถึงห้องเก็บเอกสารพวกเขากำลังจะเผาไฟล์สำคัญแต่ก่อนที่ไฟจะลุกตำรวจบุกเข้าจับกุมเสียงตะโกนดังลั่น หยุดตำรวจชายคนหนึ่งพยายามหนีออกทางประตูหลังแต่โดนรวบตัวได้ทันเวลาส่วนอีกคนยกมือยอมจำนนทันทีเมื่อสอบสวนพบว่าหนึ่งในผู้ต้องหาคือรองประธานบริษัทและอีกคนเป็นการ์ดคนสนิทเขายอมรับว่าเป็นคนสั่งให้เก็บนักบัญชีเพราะกลัวความลับเรื่องการยักยอกเงินจะถูกเปิดโปงแต่สิ่งที่ทำให้ทุกคนช็อกที่สุดคือเขาเอ่ยชื่อ ซี อี โอ ของบริษัทเป็นผู้บงการตัวจริง หลังจากคำสารภาพของรองประธานบริษัทตำรวจรู้ว่าเรื่องนี้ใหญ่เกินกว่าจะปล่อยไปเฉยๆพวกเขาวางแผนลับเพื่อจับกุม ซี อี โอ ตำรวจจัดประชุมฉุกเฉินและเตรียมหลักฐานทั้งหมดทั้งไฟล์บัญชีการโอนเงินและคำให้การของผู้ต้องหาก่อนจะส่งทีมสืบสวนแฝงตัวเข้าไปในงานเลี้ยงบริษัทซึ่ง ซี อี โอ จะขึ้นเวทีพูดต่อหน้าสื่อเมื่อถึงวันงานบรรยากาศเต็มไปด้วยแขกผู้มีชื่อเสียงและนักข่าว ซี อี โอ เดินขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มมั่นใจแต่ทันทีที่เขาเริ่มกล่าวเปิดงานไฟสปอตไลท์ส่องไปที่เขาและเสียงประกาศก็ดังขึ้นคุณกำลังถูกจับในข้อหาฆาตกรรมและยักยอกเงิน ทั้งงานเงียบกริบทุกคนหันมองด้วยความตกใจตำรวจจำนวนมากกรูกันขึ้นเวที ซี อี โอ พยายามวิ่งหนีแต่ถูกเจ้าหน้าที่รวบตัวได้ตรงทางออกนักข่าวถ่ายภาพกันรัวๆข่าวนี้กลายเป็นพาดหัวใหญ่ในเช้าวันถัดมาคดีฆาตกรรมนักบัญชีเปิดโปงขบวนการโกงระดับบริษัทครอบครัวของนักบัญชีผู้ตายยืนอยู่ด้านหน้าสถานีตำรวจน้ำตาไหลด้วยความโล่งใจเมื่อได้ยินข่าวการจับกุมหัวหน้าชุดสืบสวนเดินเข้ามาพูดกับภรรยาผู้ตายสามีของคุณกล้าหาญมากเขาช่วยเปิดโปงความจริงและทำให้คนผิดได้รับโทษเธอก้มศีรษะทั้งน้ำตาและมองท้องฟ้าที่เริ่มสว่างเหมือนความยุติธรรมที่กลับคืนมาหลังจากการจับกุม ซี อี โอ และผู้บริหารระดับสูงทั้งหมดถูกดำเนินคดีอย่างเร่งด่วนศาลตัดสินให้พวกเขารับโทษจำคุกหลายสิบปีทรัพย์สินที่โกงมาถูกอายัดและส่งคืนให้บริษัทและผู้ถือหุ้นบริษัทซึ่งเคยยิ่งใหญ่ต้องปิดกิจการชั่วคราวเพื่อปรับโครงสร้างใหม่ข่าวนี้กลายเป็นกระแสระดับประเทศผู้คนเรียกมันว่าคดีสะเทือนวงการธุรกิจแห่งปีครอบครัวของนักบัญชีได้รับเงินชดเชยและรางวัลสำหรับข้อมูลที่ช่วยไขคดีพวกเขานำเงินส่วนหนึ่งไปตั้งกองทุนเพื่อช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกปิดปากเพราะทุจริตในองค์กรในงานรำลึกถึงผู้ตายตำรวจที่ทำคดีขึ้นกล่าววันนี้ความจริงได้รับการเปิดเผยแล้วผู้กล้าที่เสียสละจะไม่มีวันถูกลืมภรรยาของผู้ตายยืนมองรูปสามีที่ตั้งอยู่บนเวทีดวงตาเธอเปล่งประกายทั้งเศร้าและภูมิใจเธอกระซิบเบาๆคุณทำได้แล้วความจริงที่คุณปกป้องโลกได้รับรู้แล้วแสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องเข้ามาในห้องราวกับเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่พร้อมดอกไม้และข้อความจากผู้คนที่ไม่เคยรู้จักเขาแต่ซาบซึ้งในความกล้าหาญสื่อมวลชนยังคงพูดถึงคดีนี้อยู่เรื่อยๆชาวบ้านบอกว่าทุกครั้งที่เดินผ่านที่นี่จะได้กลิ่นหอมของดอกไม้ราวกับเป็นสัญลักษณ์ว่าความเน่าของอดีตได้ถูกชำระล้างไปแล้วลูกชายของผู้ตายยืนมองป้ายรำลึกเขากำหมัดแน่นแล้วพูดเสียงหนักแน่นผมจะโตขึ้นเป็นคนที่กล้าบอกความจริงเหมือนพ่อ ภรรยาของผู้ตายยิ้มทั้งน้ำตาเธอรู้ว่าการเสียสละของสามีไม่ได้สูญเปล่าโลกได้เรียนรู้ว่าความยุติธรรมอาจจะมาช้าแต่ไม่มีวันหายไป และตั้งแต่นั้นมาคดีนี้ถูกบันทึกไว้ในหนังสือเรียนกฎหมายในฐานะตัวอย่างของการเปิดโปงคอร์รัปชันครั้งใหญ่ ที่ทำให้ทั้งประเทศตระหนักว่า ความจริงไม่อาจถูกฝังไว้ในกระสอบได้ตลอดไป คืนนั้นตำรวจเตรียมปฏิบัติการลับพวกเขาตั้งด่านสังเกตการรอบบ้านพักหรูของซีอีโอรถตู้สืบสวนจอดเงียบๆอยู่ข้างถนน หัวหน้าชุดสืบสวนพูดเบาๆผ่านวิทยุ ทุกคนพร้อม เราจะบุกเมื่อเขากลับถึงบ้าน เวลาผ่านไปนานจนเกือบเที่ยงคืนรถหรูคันหนึ่งแล่นเข้ามาในลานจอดซีอีโอก้าวลงจากรถด้วยสีหน้าเครียดกำลังคุยโทรศัพท์ ตำรวจทุกนายจับอาวุธแน่นเตรียมบุก ทันใดนั้น เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดจากที่ไหนสักแห่ง ไฟหน้ารถสปอร์ตดับลงทันทีซีอีโอหันขวับเหมือนรู้ว่ามีคนสะกดรอย หัวหน้าชุดสืบสวนตะโกนในวิทยุ บุกเดี๋ยวนี้ และทุกอย่างก็เริ่มระเบิดขึ้นในความมืด ซี อี โอ รีบวิ่งเข้าบ้านรปภในบ้านรีบปิดประตูรั้วอัตโนมัติเสียงเหล็กกระทบกันดังสนั่น หัวหน้าชุดสืบสวนตะโกน ห้ามให้เขาหนีไปได้ ล้อมบ้านไว้ ไฟในคฤหาสน์ดับลงทันทีทุกอย่างตกอยู่ในความมืดมีเพียงไฟฉายของตำรวจส่องวูบวาบ ทันใดนั้นหน้าต่างชั้นสองเปิดออกเงาคนกระโดดลงมาตำรวจหันไปเล็งไฟฉายเห็นเป็นชายคนหนึ่งถือกระเป๋าเอกสารวิ่งหนีไปทางสวนหลังบ้าน จับมัน ห้ามให้กระเป๋าหลุดมือ เสียงไล่ล่าดังไปทั่วสวนสวยเสียงฝีเท้ากระทบพื้นดังชัดในความมืด เมื่อมุมกล้องวงจรปิดจับภาพได้กระเป๋าที่ชายคนนั้นถือไว้หลุดมือและกระดาษหลายแผ่นปลิวกระจายไปทั่วลาน ตำรวจเก็บเอกสารขึ้นมาอ่านบนกระดาษเขียนเพียงประโยคสั้นๆ บัญชีลับ อย่าให้ใครรู้ หัวหน้าสืบสวนเงยหน้าขึ้น นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น ตาม เงาของเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วราวกับรู้เส้นทางเป็นอย่างดีเสียงใบไม้แห้งแตกกรอบแกรบอยู่ใต้ฝ่าเท้า ระวัง เขาอาจมีอาวุธ หนึ่งในตำรวจตะโกนเตือนก่อนที่เสียงปืนอีกนัดจะดังขึ้นคราวนี้กระสุนเฉียดต้นไม้จนเศษไม้ปลิวกระจาย หัวหน้าชุดสืบสวนกดวิทยุ อย่ายิงสู้ เราต้องการมันทั้งเป็น หลังจากวิ่งอยู่นานชายปริศนาก็สะดุดรากไม้ล้มลงตำรวจเกือบจะถึงตัวแต่เขารีบโยนกระเป๋าเอกสารไปในลำธารใกล้ๆก่อนจะลุกขึ้นแล้วหายไปในความมืด ตำรวจหลายคนกระโดดลงไปในน้ำค้นหากระเป๋าอย่างเร่งรีบในที่สุดพวกเขาก็เจอ แต่เมื่อเปิดกระเป๋าออกมาพบว่าข้างในมีเพียงแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆที่ติดสัญลักษณ์แปลกๆไว้ หัวหน้าชุดสืบสวนถือมันขึ้นมาในมือ นี่คือกุญแจที่จะเปิดโปงทุกอย่าง แต่เราต้องถอดรหัสมันให้ได้ก่อน ขณะนั้นเองเสียงเครื่องยนต์รถยนต์ดังมาจากทางถนนใหญ่เงาดำของรถหลายคันแล่นเข้ามาใกล้ราวกับมีกองกำลังเสริมของคนร้ายกำลังมา หัวหน้าสืบสวนกัดฟันแน่น ถอยกลับเดี๋ยวนี้ พรุ่งนี้เราจะกลับมาใหม่ ตำรวจรีบล่าถอยออกจากป่าขณะไฟรถคันปริศนาส่องแสงสว่างวาบตามหลังพวกเขาคอมพิวเตอร์ด้วยความตึงเครียด นักวิเคราะห์คอมพิวเตอร์พูดเสียงเรียบ ไฟล์พวกนี้ถูกเข้ารหัสขั้นสูงแต่ผมจะลองเจาะระบบให้ ตัวเลขบนหน้าจอเริ่มวิ่งอย่างรวดเร็วเวลาผ่านไปหลายชั่วโมงจนในที่สุดไฟล์แรกก็ถูกเปิดออกภาพที่ปรากฏทำให้ทุกคนในห้องเงียบงัน มันคือบัญชีรายชื่อบุคคลระดับสูง นักการเมืองข้าราชการและนักธุรกิจหลายคนที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินผิดกฎหมาย หัวหน้าชุดสืบสวนขมวดคิ้วแน่น นี่ไม่ใช่แค่คดีฆาตกรรมกับบริษัทเดียว นี่คือเครือข่ายทั้งประเทศ ก่อนที่จะเปิดไฟล์ถัดไประบบคอมพิวเตอร์กลับเด้งแจ้งเตือนขึ้นมาว่า Warning Remote Access หน้าจอดับลงทันที นักวิเคราะห์ตะโกน มีคนกำลังแฮกระบบจากที่อื่น พวกเขารู้ว่าเรากำลังเข้าถึงข้อมูล ไฟล์ที่เปิดไว้เมื่อครู่ถูกลบหายไปต่อหน้าต่อตาและแฟลชไดรฟ์ร้อนขึ้นอย่างผิดปกติราวกับกำลังจะทำลายตัวเอง หัวหน้าสืบสวนคว้าแฟลชไดรฟ์ออกจากเครื่องทันเวลาแต่ไฟล์ที่เหลือทั้งหมดถูกเข้ารหัสใหม่หมด เขาหันไปพูดกับทีม เรามีเวลาไม่มากพวกมันกำลังลบหลักฐานทั้งหมดถ้าเราช้า ความจริงจะหายไปตลอดกาล และในขณะเดียวกันข่าวด่วนในทีวีก็รายงานว่า ซี อี โอ ที่ถูกจับกุมเมื่อคืนนี้ออกจากห้องขังไปได้ทีมสืบสวนรีบขึ้นรถสายตรวจเปิดไซเรนพุ่งไปยังสนามบินในความมืดฝนเริ่มตกหนักถนนลื่นแต่ไม่มีใครหยุดขับ เราต้องหยุดเขาก่อนที่เครื่องจะบิน เมื่อมาถึงสนามบินไฟรันเวย์สว่างจ้าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวกำลังติดเครื่องยนต์เสียงดังสนั่นลมแรงพัดกระดาษปลิวว่อน ตำรวจกรูลงจากรถและวิ่งเข้าไปชายร่างสูงในชุดสูทดำกำลังจะก้าวขึ้นบันไดเครื่องบินเขาคือ ซี อี โอ เสียงตะโกนดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ แต่ชายปริศนาหลายคนโผล่มาจากเงามืดยิงปืนข่มขู่ทำให้ตำรวจต้องหาที่กำบังเกิดการปะทะสั้นๆกลางรันเวย์ หัวหน้าชุดสืบสวนใช้โอกาสวิ่งฝ่าฝนเข้าไปใกล้ก่อนจะกระโดดคว้าบันไดเครื่องบินไว้แต่เครื่องเริ่มเคลื่อนตัวเขาเกือบถูกลากไปกับพื้น ในวินาทีสุดท้ายเขาโยน จี พี เอส Tracker ติดไว้ใต้เครื่องบินก่อนจะปล่อยมือ เราจะรู้ว่าเขาไปที่ไหนแล้ว ทีมสืบสวนกลับมาที่รถขณะฝนยังตกไม่หยุดทุกคนหอบหายใจด้วยความเครียด เขากำลังหนีออกนอกประเทศ ถ้าเราตามไม่ทันขบวนการทั้งหมดจะรอด สัญญาณ จี พี เอส บนหน้าจอแสดงเส้นทางของเครื่องบินพุ่งตรงไปยังประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดน หัวหน้าชุดสืบสวนกัดฟัน เราต้องไล่ตามไปต่างประเทศไม่งั้นเกมนี้จบแน่ ภาพตัดไปที่ ซี อี โอ ในเครื่องบินเขายกโทรศัพท์ขึ้นพูดกับใครบางคน กำจัดทุกหลักฐานที่เหลือรวมถึงคนที่เหลืออยู่ และเสียงหัวเราะเบาๆก็ดังขึ้นท่ามกลางฟ้าผ่าเสื้อผ้าธรรมดาถือเอกสารปลอมเพื่อหลบสายตาคน เมื่อไปถึงสนามบินต่างประเทศทุกอย่างดูเงียบเกินไป จี พี เอส บนหน้าจอแสดงว่าเครื่องบินเจ็ตของ ซี อี โอ เพิ่งลงจอดที่นี่ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง หัวหน้าชุดสืบสวนพูดเสียงต่ำ พวกมันคงรู้ตัวแล้วว่ามีคนติดตามต้องระวังทุกฝีก้าว ทีมแยกย้ายกันออกค้นหาข้อมูลจนพบเบาะแสจากคนขับแท็กซี่ว่า ซี อี โอ ถูกชายติดอาวุธหลายคนพาไปยังโกดังร้างใกล้ท่าเรือ กลางดึกวันนั้นทีมสืบสวนซ่อนตัวอยู่ในความมืดแอบมองโกดังจากระยะไกล เสียงเรือสินค้าดังเป็นจังหวะจังหวะลมทะเลพัดเย็นยะเยือก นั่นไง มีคนเฝ้าประตูอย่างน้อยห้าคน จู่ๆเสียงโทรศัพท์ของหนึ่งในทีมดังขึ้นเบาๆทำให้ชายที่เฝ้าประตูหันมองอย่างสงสัย หัวหน้าทีมรีบดึงสมาชิกเข้าที่กำบัง พวกมันระแวงแล้วเราต้องเข้าไปให้เร็วที่สุดก่อนที่พวกมันจะเคลื่อนย้ายตัวประกันหรือหลักฐาน พวกเขาตัดสินใจบุกเข้าไปอย่างเงียบๆแต่ทันทีที่ย่างเท้าข้ามรั้วเสียงสัญญาณการขโมยก็ดังสนั่นทั่วโกดัง ประตูเหล็กปิดอัตโนมัติล็อกพวกเขาไว้ข้างใน เสียงหัวเราะดังมาจากลำโพงเหนือหัว คิดว่าพวกแกจะจับฉันได้ง่ายๆงั้นเหรอ ภาพจากกล้องวงจรปิดในโกดังแสดงให้เห็น ซี อี โอ ที่นั่งอยู่บนเก้าอี้พร้อมแก้วไวน์ในมือ ยินดีต้อนรับสู่กับดักของฉัน ทันใดนั้นไฟในโกดังดับลงเหลือเพียงแสงแดงกะพริบและเสียงเครื่องจักรบางอย่างเริ่มทำงาน หัวหน้าทีมตะโกน ทุกคนปิดหน้าปิดจมูก นี่ไม่ใช่ควันธรรมดา หนึ่งในทีมรีบใช้ไฟฉายส่องหาทางออกจนพบประตูเล็กด้านข้างที่ถูกล็อกด้วยกุญแจดิจิทัล ผมจะลองแฮกระบบเปิดประตูให้ได้ ในขณะที่เขากำลังแฮกประตูใหญ่เปิดออกเล็กน้อยและชายติดอาวุธหลายคนบุกเข้ามายิงปืนใส่ทีมสืบสวน เสียงปืนดังสะท้อนทั่วโกดังทุกคนรีบหาที่กำบังยิงตอบโต้กันอย่างดุเดือด หัวหน้าทีมคว้ากระเป๋าแฟลชไดรฟ์ขึ้นมา เราต้องปกป้องสิ่งนี้ถึงตายก็ห้ามให้พวกมันเอาไปได้ เสียงกุญแจดิจิทัลดังติดประตูด้านข้างเปิดออกทันเวลา ทางนี้ วิ่ง ทีมทั้งหมดกรูออกไปนอกโกดังท่ามกลางเสียงปืนที่ตามมาไม่หยุด ด้านนอกเป็นท่าเรือร้างมีตู้คอนเทนเนอร์เรียงกันเป็นแถวพวกเขาต้องวิ่งหลบกระสุนข้ามตู้ทีละแถว ชายคนหนึ่งในทีมถูกยิงที่แขนแต่ยังฝืนวิ่งต่อ ผมไม่เป็นไร ไปต่อเถอะ ในที่สุดพวกเขาก็วิ่งมาถึงริมท่าเรือเห็นเรือเล็กของชาวบ้านผูกอยู่ ขึ้นเรือเร็ว พวกเขากระโดดขึ้นเรือทันเวลาก่อนที่คนร้ายจะวิ่งตามออกมา เรือเคลื่อนออกจากฝั่งเสียงกระสุนยังดังตามหลังน้ำกระเซ็นเต็มใบหน้าทุกคนหอบหายใจหนัก หัวหน้าทีมหยิบ จี พี เอส Tracker ขึ้นมาดู เครื่องบินเจ็ตของมันยังไม่ได้ออกเรามีโอกาสครั้งสุดท้าย ภาพตัดไปที่โกดังซีอีโอยืนมองท่าเรือด้วยรอยยิ้มเย็นชา พวกแกหนีไปได้ก็เถอะ แต่เกมนี้เพิ่งเริ่มต้น ชายแดนคืนนี้ฉันต้องการให้พวกเขาหายไปก่อนพระอาทิตย์ขึ้น เราจะจบเกมคืนนี้ ไม่ว่าใครจะต้องล้ม ค่ำคืนนั้นทีมสืบสวนสวมเสื้อเกราะเตรียมอาวุธครบมือพวกเขาได้ข้อมูลใหม่ว่า ซี อี โอ จะประชุมกับคนในเครือข่ายที่โกดังใกล้ชายแดนก่อนเคลื่อนเงินจำนวนมหาศาลออกนอกประเทศ ขบวนรถของทีมวิ่งฝ่าความมืดถนนเปลี่ยวเสียงเครื่องยนต์ดังก้อง หัวหน้าทีมพูดด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่น ครั้งนี้ไม่มีทางให้หนีได้อีก ถ้าเราจับเขาไม่ได้ทุกอย่างที่เราทำมาก็สูญเปล่า เมื่อมาถึงบริเวณโกดังกล้องโดรนที่ทีมส่งขึ้นไปสอดแนมจับภาพได้ มีคนติดอาวุธเต็มพื้นที่และรถบรรทุกหลายคันจอดรอ พวกมันกำลังขนของขึ้นรถ ทีมสืบสวนตัดสินใจแบ่งกำลัง บางคนคอยตัดไฟและสัญญาณสื่อสารบางคนลอบเข้าไปใกล้ตัวโกดัง จู่ๆไฟทั้งโกดังดับลงเงียบสนิทก่อนจะมีเสียงประกาศจากลำโพง คิดว่ามันจะง่ายขนาดนั้นเหรอ ซี อี โอ เดินออกมาจากเงามืดในชุดกันกระสุนพร้อมคนคุ้มกันข้างกายกว่าสิบคน คืนนี้จะมีแค่คนเดียวที่เดินออกจากที่นี่ได้ ทันใดนั้นเสียงปืนดังขึ้นจากทุกทิศทางกระสุนวิ่งเฉียดศีรษะเสียงระเบิดควันปกคลุมไปทั่วพื้นที่ ทีมสืบสวนรีบหาที่กำบังและเริ่มยิงตอบโต้การต่อสู้กลางโกดังเริ่มขึ้นอย่างดุเดือด หัวหน้าทีมพุ่งเข้าไปประชิดตัว ซี อี โอ ทั้งคู่ต่อสู้กันตัวต่อตัวท่ามกลางเสียงปืนและเสียงระเบิด นายฆ่าคนของฉัน และฉันจะทำอีกถ้านั่นคือวิธีปกป้องสิ่งที่ฉันสร้าง ไฟลุกไหม้ที่ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งตู้แสงสว่างทำให้ทุกอย่างดูเหมือนสนามรบ ทีมสืบสวนคนหนึ่งตะโกน เราต้องหยุดพวกมันเดี๋ยวนี้ไม่งั้นพวกมันจะหนีไปพร้อมหลักฐานทั้งหมด ทันใดนั้นเสียงรถเครื่องแรงๆดังมาจากทางเข้าท่าเรือรถมอเตอร์ไซค์สามคันวิ่งฝ่าความมืดเข้ามาอย่างรวดเร็ว หัวหน้าทีมชะงัก นั่นใคร คนบนมอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกสีดำทั้งหมดพวกเขาขับตรงเข้ามากลางพื้นที่ยิงปะทะใช้ปืนกลยิงขึ้นฟ้าให้ทุกคนหยุด ซี อี โอ หันมองและพูดด้วยรอยยิ้มเย็น ดี พวกเขามาแล้ว หนึ่งในคนสวมหมวกกันน็อกลงจากมอเตอร์ไซค์อย่างช้าๆและถอดหมวกออก ทีมสืบสวนทุกคนตะลึง เพราะมันคืออดีตหัวหน้าตำรวจที่เคยคุมคดีนี้เมื่อหลายปีก่อนแต่หายตัวไปอย่างลึกลับ พวกแกคิดว่าฉันตายไปแล้วเหรอ เขาพูดเสียงเย็น ฉันคือคนที่สร้างเครือข่ายนี้ขึ้นมา ซี อี โอ เป็นแค่หุ่นเชิดของฉัน หัวหน้าทีมกัดฟันแน่น แสดงว่าฆาตกรตัวจริงมาตลอดคือคุณ อดีตหัวหน้าตำรวจหัวเราะ และคืนนี้พวกแกจะตายที่นี่ไม่มีใครได้รู้ความจริง เขาโบกมือคนของเขาเริ่มรุกเข้ามาจากทุกทิศทาง ซี อี โอ เองถอยไปยืนข้างเขาเหมือนอยู่ทีมเดียวกัน ทันใดนั้นเสียงไซเรนของเฮลิคอปเตอร์ดังมาจากฟ้าไฟสปอตไลท์ส่องลงมา ตำรวจสากล วางอาวุธเดี๋ยวนี้ ความวุ่นวายยิ่งทวีคูณเพราะตอนนี้ทั้งสามฝ่าย ทีมสืบสวน เครือข่ายลับ และตำรวจสากลกำลังเผชิญหน้ากันพร้อมอาวุธครบมือ ไฟในโกดังเริ่มถล่มลงมาบางส่วนเสียงระเบิดเล็กๆดังขึ้นอีกครั้งทุกคนต้องตัดสินใจว่าจะยิงต่อหรือหนีเอาตัวรอด หัวหน้าทีมหันมามองเพื่อนร่วมทีม นี่คือโอกาสเดียวที่เราจะเปิดโปงพวกมันทั้งหมด แต่เราต้องเสี่ยงชีวิต ระยะทุกคนยืนเผชิญหน้ากันเหมือนเวลาหยุดเดิน อดีตหัวหน้าตำรวจตะโกน ยิงพวกมันให้หมด คนของเขายกปืนขึ้นทันทีแต่ก่อนจะเหนี่ยวไก ซี อี โอกลับคว้าปืนจากมือหนึ่งในลูกน้องแล้วหันมายิงใส่เขาแทนกระสุนเจาะเข้าที่ไหล่ของอดีตหัวหน้าตำรวจ แกหักหลังฉัน อดีตหัวหน้าตำรวจร้องลั่น ซี อี โอ ยิ้มเย็น ฉันเบื่อที่จะเป็นหุ่นเชิดแล้ว วันนี้ทุกอย่างต้องจบ การต่อสู้กลายเป็นความโกลาหลทีมสืบสวนใช้จังหวะนี้ยิงปืนใส่ยางรถบรรทุกทำให้รถไม่สามารถเคลื่อนย้ายเงินออกไปได้ หัวหน้าทีมวิ่งฝ่ากระสุนเข้าไปประชิดตัว ซี อี โอ ทั้งสองต่อสู้กันกลางเปลวไฟเสียงหมัดปะทะกันดังก้อง นายทำให้คนตายไปเท่าไรเพื่อปกป้องเงินพวกนี้ หัวหน้าทีมตะโกน ซี อี โอ ผลักเขาออกแล้วหัวเราะ นี่คือโลกจริงเงินคือกฎ ไม่ใช่ความยุติธรรม ในจังหวะที่เขาจะยิงหัวหน้าทีมกระสุนจากเฮลิคอปเตอร์สากลก็ยิงเฉียดทำให้ ซี อี โอ เสียจังหวะหัวหน้าทีมฉวยโอกาสคว้าปืนและยิงเข้าที่มือของ ซี อี โอ ทำให้ปืนตกพื้น อดีตหัวหน้าตำรวจซึ่งยังไม่ตายใช้จังหวะนี้หยิบปืนสำรองขึ้นมาเล็งใส่ทั้งสองคน ถ้าฉันต้องตายวันนี้ทุกคนต้องตาย ทันใดนั้นหนึ่งในทีมสืบสวนที่บาดเจ็บมาตั้งแต่แรกกลั้นใจวิ่งพุ่งเข้าชนทำให้กระสุนที่ยิงออกไปพลาดเป้ากระสุนโดนถังเชื้อเพลิงด้านข้างจนเกิดระเบิดใหญ่ แรงระเบิดทำให้โกดังสั่นสะเทือนหลังคาพังถล่มลงมาทุกคนรีบหาที่หลบ หัวหน้าทีมลาก ซี อี โอ ออกมาข้างนอกในสภาพที่เขาถูกใส่กุญแจมือตำรวจสากลลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ช่วยจับกุม อดีตหัวหน้าตำรวจถูกทิ้งไว้ในโกดังที่กำลังลุกไหม้เสียงของเขาตะโกนลั่น พวกแกไม่มีวันลบเครือข่ายนี้ได้ และหลังคาก็ถล่มปิดเสียงทุกอย่างลง ฝนเริ่มตกหนักดับไฟบางส่วนทีมสืบสวนยืนหอบหายใจอยู่ท่ามกลางกลิ่นควันและซากโกดังที่ยังไหม้ หัวหน้าทีมหยิบแฟลชไดรฟ์ที่ยังคงร้อนออกมาจากกระเป๋ามองมันด้วยสายตาหนักแน่น นี่คือหลักฐานที่จะเปลี่ยนประเทศ ถึงเวลาที่ความจริงจะถูกเปิดเผย หลายวันต่อมาข่าวใหญ่ทั่วประเทศออกอากาศภาพของ ซี อี โอ ถูกส่งไปทั่วโลกเขาถูกตั้งข้อหาหนักที่สุดทั้งคดีฆาตกรรมการฟอกเงินและสมรู้ร่วมคิดกับเจ้าหน้าที่ระดับสูง ประชาชนออกมาชุมนุมเรียกร้องให้มีการปฏิรูปครั้งใหญ่รัฐบาลเริ่มสั่นคลอน หัวหน้าทีมมองข่าวจากหน้าต่างสำนักงานด้วยความเงียบก่อนจะเดินออกไปด้านนอกสูดลมหายใจลึก หนึ่งในทีมถาม หัวหน้า เราชนะแล้วใช่ไหม หัวหน้าทีมหันมามองแล้วตอบเสียงเรียบ นี่ไม่ใช่ชัยชนะ นี่คือจุดเริ่มต้นเราเพิ่งเปิดเผยเพียงส่วนเล็กๆของเครือข่ายเท่านั้น ภาพสุดท้ายตัดไปที่แฟลชไดรฟ์ที่ยังมีไฟล์เข้ารหัสบางส่วนค้างอยู่และข้อความบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ เสียงหัวหน้าทีมบรรยายทิ้งท้าย เราจะตามหาความจริงต่อไป ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม ภาพจบด้วยเสียงฝนที่ตกลงมาอย่างหนักพร้อมเสียงไซเรนตำรวจที่ค่อยๆห่างออกไปเหลือไว้เพียงเงาของเมืองที่รอการเปลี่ยนแปลง